เรามาดูซิว่าเราติดถูกกันไหมนะคะสุภาพบุรุษขาเราดูนะคะสำหรับสูท 1 กระดุมเมื่อเรายืนขึ้นปุ๊บเราติดกระดุมแน่นอน ถ้าสูท 2 กระดุมติดเม็ดแรกเหมือนกันนะคะ เม็ดล่างปล่อยไว้ เนื่องจากว่าถ้าคุณติดเม็ดล่างได้แปลว่าสูทชุดนั้นทำไมคะหลวมไปแน่นอน สูทแจ็คเก็ตที่ตัดมาพอดีกับรูปร่างคุณ คุณจะไม่สามารถติดข้างล่างได้และไม่เกิดรอยย่นนะคะ ถ้าคุณติดได้แปลว่ามันหลวมไปก็ต้องปล่อยตรงช่วงสะโพกไว้นะคะ ถ้าสูทกระดุม 3 เม็ดมี option ให้คุณเลือกค่ะ คุณจำอย่างนี้ดีกว่า ข้างล่างอ่ะปล่อย 100%แต่ option คุณเลือกได้เลยว่า คุณจะติดทั้ง 2 เม็ดคือเม็ด 1 กับเม็ด 2 หรือที่แน่นอนคือคุณต้องติดเม็ดกลาง เม็ดกลางเนี่ย always ที่ต้องติดนะเสมอเลยสำหรับสูทกระดุม 3 เม็ดจำง่ายๆ คือปล่อยเม็ดสุดท้าย ฝึกไว้เลยนะคะ ยืนขึ้นมาปุ๊บต้องเดินออกมา หรือค่อยเรียกออกมากล่าวอะไรเดินมาพร้อมติดกระดุม หรือว่าเราต้อง shake hand ปุ๊บเรามือหนึ่งเราติดกระดุมอีกมือหนึ่งเราพร้อมที่จะยื่นไป shake hand ทันที ฝึกติดกระดุมมือเดียวให้ถนัดนะคะ smart มากเลย
ครูกิ๊ฟขอเล่าถึงที่มาธรรมเนียมสากลของการติดกระดุมสูทนี้หน่อยนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องย้อนรอยแฟชั่น history ไปตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 17 เป็นต้นมาเลยค่ะ ซึ่งยุคนี้ก็เป็นยุคที่ความงามและความเหมาะสมของการแต่งกายจะขึ้นอยู่กับราชสำนักค่ะ มีการสันนิษฐานกันว่าธรรมเนียมนี้เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 7 แห่งอังกฤษ ซึ่งมีพระวรกายค่อนข้างท้วมและรอบเอวที่หนาทำให้พระองค์ต้องปลดกระดุมสูทเม็ดล่างสุดออกเสมอค่ะ พอข้าราชบริพารเห็นก็ปฏิบัติตามๆกันจนกลายเป็นธรรมเนียมที่เผยแพร่ไปสู่ประชาชนทั่วไปทั้งในอังกฤษและก็ประเทศอื่นๆทั่วโลกทำให้การติดกระดุมสูทของคุณสุภาพบุรุษถูกกำหนดเป็นธรรมเนียมสากลและปฏิบัติสืบต่อกันจนถึงปัจจุบัน เพราะภาพลักษณ์ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ